ให้ปลอกหมอน
ไปทำอะไรอ่ะ
ไหมขัดฟัน
อุ้ย
ที่เรา
ไอ dental floss เนี่ยนะ
<laughs> เราเคยได้ยินคำว่าไหมนะ
นี่ที่จะบอกว่าเนี่ยเป็นการส่งเสริมซึ่งเป็นครั้งแรกใน
ไหมเดียวกันนี้นะฮะ
เหรอ
โลก
ครับ
ไหมขัดฟันทำด้วยเส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้าน
ครับ
เหรอ
นะครับทีมนักวิจัยไทยเนี่ยทำแล้วก็เป็นสิทธิบัตรของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เปิดดูหน่อย โอ้
Made in Thailand นะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ที่ใช้อยู่ในของที่แต่ให้ดูว่าไหมไทยเนี่ยอะ
เปิด ดึงออกมา
คือมันจะต่างจากเส้นฟลอสทั่วไป
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือเส้นฟลอสทั่วไปเนี่ยมันก็เป็น
ใหญ่สังเคราะห์
ใย
ใย
แล้วครับ
สังเคราะห์ครับ
สังเคราะห์มันก็อาจจะบาดได้
ครับ
ครับ
แต่เส้นไหมไทยเนี่ยเขาบอกว่า
รับประกันแล้วไม่มีบาท
เป็นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติ
อืม
แบบนี้เป็นต้นเนี่ยคืออันนี้ก็มาจากส่วนหนึ่งนะคะที่มาจากการส่งเสริมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
โอ้
ครับ
ราชินีนาถที่เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีได้พูดถึงนะว่าก็เรียกว่าไหมไทยเนี่ยทำได้หลายอย่างมากมายทีเดียว
ครับ ครับ
มีของดีต้องโปรโมทด้วยนะครับเมื่อสัก
ค่ะ
แล้ว
ครู่นี้มีหนึ่งตัวเลขที่
ไปหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีงานของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประมาณช่วงปลายปีเนี่ยค่ะก็จะมีแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้ในงาน
เหรอ อืม เหรอ ผม
เดี๋ยวทิป
ผมแปลกใจมากเลยครับ
หาข้อมูลให้นะว่าตอนนี้น่าจะมีคิดว่าในพิพิธภัณฑ์ผ้า
ครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์ผ้าที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังน่าจะมีจำหน่าย
ครับ
ครับ
ด้วยเช่นกัน
อัศจรรย์ใจฮะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของ
เป็นของดีที่บางทีเราไม่
ครับ
มูลนิธิส่งเสริม
รู้จักด้วยซ้ำ
อืมครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อสักครู่มีตัวเลขน่าชงนเหมือนกัน
ครับ
สิงคโปร์ประเทศเล็กกว่าเราต้องเยอะกลายเป็นมีอันดับเหนือกว่าเรา
ครับ
น่ารู้กันนะครับว่าทำไม
ครับ
นะครับผมต้องคิดแล้วว่าประเทศที่มีทั้งทรัพยากรมีทั้งกำลังคนแบบประเทศไทยนี้น่าจะสามารถเติบโตได้เยอะพอสมควรเอาละครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะครับที่จอดรถที่สุวรรณภูมิตอนนี้ก็มีการกันโซนพิเศษเอาไว้สำหรับคุณสุภาพสตรีที่จะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวสร้างความปลอดภัยอุ่นใจมากขึ้นด้วยเป็นอย่างไรบ้างเราพักสักครู่เดี๋ยวมาติดตามครับ